ขอนอบน้อมแด่ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ซึ่งไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง กราบสวัสดีกัลยาณมิตรทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามาร่วมสดับรับฟัง ธรรมะสบายๆ เพื่อนำไปโยนิโสมนสิการ และนำไปประพฤติปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมตามลำดับโอกาสต่อไป ณ โอกาส บัดนี้ ขอนำเสนอธรรมะ ที่ว่าด้วยเรื่อง เวลา เวลาคือทรัพยากรที่มีค่ากำหนดชะตาชีวิตของคน เวลาเป็นสิ่งเดียวจริงๆที่ทุกคนมีเท่ากัน ถึงจะจนไม่มีจะกิน หรือมีเงินมากมายเพียงใด ก็ไม่สามารถซื้อเวลาหรือย้อนเวลาได้ แต่ เราทุกคนต้องรู้จักบริหารเวลาให้สามารถ ใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่าทุกวินาทีนั้น เราจะต้องทำให้มีความหมาย มากน้อยเพียงใดนั้นก็ขึ้นอยู่กับเรานั่นเองที่ต้องทำให้มีค่า บางคนเอาเวลาไปเรียนหนังสือ อ่านการ์ตูน ดูละคร เล่นเกม หรือทำกิจการงานต่างๆ ทุกสิ่งนั้น ล้วนเป็นสิ่งที่มีค่า ถ้าทำในช่วงเวลาที่ถูกต้อง เช่น ทำงานเหนื่อยมาก แล้วเราต้องการพักสายตา โดยการอ่านการ์ตูนก็ทำได้ หรือเล่นเกม ก็จะช่วยให้เรามีกำลังและจิตใจ พร้อมสำหรับการทำงานต่อไปได้ แต่ถ้าเราทำงานอย่างเดียวเกิดความเครียดสะสมมากๆ จนทำให้เราปวดหัวเป็นโรคไมเกรนได้ในที่สุด เพราะฉะนั้น การทำงานที่ทุกคนต่างกล่าวว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องพัฒนาคุณภาพชีวิต และเต็มที่กับมันให้มากๆ ต้องให้เวลากับงานมากที่สุด เพราะฉะนั้นก็อย่าไปวอกแวก ไปเล่นเกม หรือทำสิ่งที่ไร้สาระ มันอาจจะเป็นสิ่งที่บั่นทอนสุขภาพร่างกาย และสุขภาพใจอย่างมากก็ได้ สิ่งที่เหมาะสมที่สุดนั่นก็คือ การบริหารเวลาให้เหมาะสม อย่าให้ความขาด ที่พูดว่า ไม่มีเวลา มาทำให้เราต้องเสียสุขภาพเลย หัด เอาความสุข ความทุกข์ของท่าน ไปแบ่งปันให้คนที่รู้จัก คนที่รู้ใจ ทั้งพ่อแม่พี่น้องหรือสามีภรรยาของคุณได้รับรู้และรับรู้ความสุขความทุกข์ของคนรู้ใจของเราบ้าง เพราะนั่นคือ ขุมกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและไม่มีวันหมดของคุณเลยทีเดียว ขอให้ท่านทั้งหลายจงใช้เวลาให้เหมาะ สมกับการดำเนินชีวิตของท่านเองหาทางที่จะพัฒนาการบริหารเวลาของท่านบ้าง เพราะฉะนั้น คำว่า ไม่มีเวลา นั้นจริงหรือ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยอบรมสั่งสอนมนุษย์ไว้ว่า ทรัพย์สินที่พึงได้จากการประกอบกิจการงานต่างๆนั้นควรแบ่งออกเป็น4กองเท่าๆกันได้แก่ กองที่1เก็บสะสมไว้ในยามขัดสน กองที่2ใช้จ่ายเพื่อทดแทนผู้มีพระคุณ กองที่3ใช้เพื่อความสุขส่วนตัว กองที่4ใช้เพื่อสร้างสรรค์ความดีงามให้แก่สังคม หลายคน ยังมัววุ่นกับการทำงานโดยไม่ยอมแบ่งเวลาเลี้ยวหลังมองถึงบุคคลที่รักและห่วงใยตนเองเลย ทุ่มเวลาทั้งหมดให้แก่หน้าที่การงานพร้อมกับคิดว่าการทำดังนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่ควรทำ แต่นั่นคือการกระทำที่โง่เขลาที่สุด เพราะคุณ แบ่งเวลาไม่เป็น ทุกคนมีเวลาวันละ24ชั่วโมงเท่าๆกันแต่คนที่ทุ่มเวลาทั้งหมดให้กับการงานโดยไม่ยอมแบ่งปันเวลาให้แก่ผู้อื่นแม้กระทั่งตัวเอง เป็นมนุษย์ที่เขลาเบาปัญญาที่สุด บริหารไม่ได้แม้กระทั่งเวลา24ชั่วโมงของตัวเองในแต่ละวัน แล้วมนุษย์ผู้นั้น จะบริหารอะไรได้เล่า ทำไมจึงไม่แบ่งเวลาให้เหมือนกันแบ่งปันกองเงินตามคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ้าง ไม่ต้องแบ่งเวลาให้เป็น4กองเท่าๆกันก็ได้หรอก เพียงแต่แบ่งปันเวลาในแต่ละส่วนให้เหมาะสมเท่านั้น ดังตัวอย่างเช่น 8 ชั่วโมงสำหรับการทำงานเพื่อความก้าวหน้ามั่นคงในชีวิต อีก8ชั่วโมงสำหรับการพักผ่อน เก็บ เรี่ยวแรงไว้ต่อสู้กับหน้าที่การงานและอุปสรรค ในวันพรุ่งนี้ 5 ชั่วโมงสำหรับการเดินทาง เพื่อ ประกอบกิจการต่างๆ 2 ชั่วโมง สำหรับโลกส่วนตัวของตัวเอง อยากได้อะไร อยากคิดอะไร อยากทำอะไร ทำไป 59 นาทีสำหรับดูแลและ รักษาความสะอาดของที่อยู่อาศัยและช่วยเหลือสังคม และที่สำคัญที่สุด 1 นาทีของคุณ ที่มอบให้กับคนที่รักและห่วงใยคุณ โดยไม่นำเวลาอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะเพียง1 นาทีนี้มันมีค่ามากเกินกว่าขนานับในความรู้สึกของเขาคนนั้น อย่ากล่าวว่าไม่มีเวลา เพราะ เวลา เป็นสิ่งที่ยุติธรรมที่สุดในโลกนี้ ที่มีให้แก่มวลมนุษย์ มนุษย์ทุกคนมีเวลาวันละ 24 ชั่วโมงเท่าๆกัน ไม่มีใครมีเวลามาก และ ไม่มีใคร มีเวลาน้อยไปกว่านี้ 24 ชั่วโมงใน 1 วัน เวลาที่มหาเศรษฐีหรือยาจกมีเท่าเทียมกัน ไม่ขาด ไม่เกิน แม้แต่เสี้ยวของวินาที ด้วยเหตุนี้ มนุษย์ผู้ใดที่กล่าวว่าไม่มีเวลา จึงเป็นผู้ล้มเหลวในการบริหารเวลา 24 ชั่วโมงในแต่ละวันของตนเองอย่างสิ้นเชิง และใช้คำว่าไม่มีเวลา เป็นข้อแก้ตัว เป็นข้ออ้าง เพื่อปกปิดความล้มเหลวเรื่องเวลาของตนอย่างขาดเขา มนุษย์ผู้ฉลาด และประสบความสำเร็จในชีวิต จึงไม่ใช่ผู้ที่เก่งแต่การทำงานอย่างเดียว แต่ มนุษย์ผู้ฉลาดและประสบความสำเร็จในชีวิต ต้องเป็น ผู้ที่รู้จัก แบ่งสัดส่วนเวลา วันละ 24 ชั่วโมงของตัวเองได้อย่างลงตัว วันละ 24 ชั่วโมงของตนเอง ที่มีไว้สำหรับการทำงาน การพักผ่อน การเดินทาง มิตรภาพ ความรัก ความอบอุ่น ความห่วงใย ความเอื้ออาทร และอีกหลายสิ่งหลายอย่าง โดยไม่ขาดตกบกพร่อง แม้แต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตของตน การดำรงชีวิตแบบเร่งรีบ ก็ใช่จะทำให้ชีวิตอยู่ยืนยาวนานได้ คุณลองพักสายตาลงสักครู่ แล้วลืมตามอง ออกไปรอบๆดูซิว่า เราลืมอะไรไปหรือเปล่าที่ทำอยู่ทุกวันนี้ คุณทำให้เวลามีค่ามากน้อยขนาดไหน ดังนั้น คำว่า เวลาไม่เคยรอใคร เวลา ไม่เคยรอใครจริงๆนานแค่ไหน ก็คงไม่ย้อนกลับมา อย่ายึดติดกับอดีตที่ไม่มีค่าเพราะเวลามีแต่จะเดินหน้าตลอดไป ขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ทุกท่านที่ได้เข้ามา ร่วมฟัง ขอให้ทุกท่านได้กดติดตาม และกด Subscribe และแชร์เพื่อสู่มวลมหาชนต่อไปเพื่อเป็นประโยชน์ อย่างน้อยได้บ้าง น้อยบ้าง ก็ยังดี ขอกราบขอบพระคุณค่ะ